ก็กราบสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มาพบกับบังจ๋องอีกแล้วเช่นเคยมันเหมือนเดิมนะคนดูนะเหมือนเดิมเหมือนเดิม ก็วันนี้เรามาอยู่ที่หน้าค่ายเกม PG นะคนดูนะอยู่ที่เกม Candy Bonanza นะก่อนเราจะไปเริ่มเกมก็ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บังทำคลิปต่อไปด้วยนะคนดูนะเรามาเริ่มกันดีกว่า เรามาเริ่มกันที่ bet เท่าไหร่ดีbet 40เลยละกัน bet 40เลยละกัน10หมุนไปลูก อย่าไปลูกเอ้ย เกม Candy Bonanza นะคนดูนะอยู่ที่ค่าย PG นะเรามาดูกันว่าจะแตกหรือเปล่าจังช่วงนี้นะ มันเงียบๆไปนานนะไม่เห็นค่อยเห็นคนจะเข้ามาเล่นนะเรามาลองมาตำกันดูนะคนดูนะเราจะทุบให้ดูเลย วันนี้เกม Candy Bonanza จะแตกหรือเปล่านะ ยังเงียบอยู่นะคนดูยังเงียบอยู่ ยังเงียบอยู่ โอ้โหสวย ตัววายลงมาอย่างนี้สวยดิ สวยดิ ได้เล่นอยู่ ได้เล่นอยู่นะคนดูได้เล่นอยู่นะ สวย ได้อยู่ได้อยู่ ไปกันต่อนะคนดูไปกันต่อเลย ไปกันต่อเรื่อยๆเลยนะ เรา bet 200เกินไปหรือเปล่าเราไปกันที่30หมุนเลยแล้วกันไปกันที่30หมุนเลยแล้วกันคนดูมาดูกันว่าจะแตกหรือเปล่าเรามีทุนมาแค่ 6,000 บาทนะคนดูนะ 6,000 กว่าบาทนะ สวยดิ สวยดิ สวยดิแบบนี้ ไปกันต่อเรื่อยๆนะคนดูนะไปกันต่อเรื่อยๆเลย จะแตกหรือเปล่าโอ้โหเต็มแป้นไปดิ ตัววายลงมาอย่างนี้เน้นๆบอกไว้เลยเน้นๆ แบบนี้เน้นๆเลยกันไปเลยว้าว เน้นๆเลยนะเมื่อกี้คนดูนะเน้นๆเลยนะ เอาเรื่องบน Candy Bonanza เรื่อง อย่างนี้ลงมาแจ่มๆอย่างนี้เน้นๆ ไปกันต่อนะคนดูนะ โอ้โห ตัววายลงมาอย่างนี้ไม่ได้ก็ไม่ว่ารู้ว่าไงแล้วสวยตูม หัวใจสีเขียวหรือเปล่า ยังไม่ลงนะคนดู ก็ลิ้นพันกันนะช่วงนี้ลิ้นพันกันนะ ก็ขออภัยด้วยนะคนดูนะก็ขออภัยด้วยเรายังเหลืออีก20หมุนเลยนะ ไปกันยาวๆเลยคนดู ทุนเรามาแค่ 6,000 นะเรามาดูกันว่าจะได้กำไรหรือเปล่าเกม Candy Bonanza นะคนดูนะ อยู่กับบังยาวๆโอ้โหกันบริบ้าอยู่กับบังยาวๆเลยนะคนดูนะช่วงนี้นะ จังหวะนี้เป็นไงโอ้โห โอ้ยไม่ใช่บอลนี่หว่าเอ้ยกันบริบ้า โอ้โหสวยดิ ตัววายลงอย่างนี้ไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วโอ้โหไม่ได้จริงๆด้วย ไอ้ scatter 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 ลูกพ่อ scatter ลูกรักเบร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 กเฮ้ย scatter ลูกรัก เอ้ยได้อยู่ผมเห็นหัวมันแล้วผมเห็นหัวมันอยู่ผมเห็นหัวมันอยู่เมื่อกี้นี่ โอ้โหเกินไปหรือเปล่านึกว่าเห็น เปลือกขนมลูกอมหวานๆอยู่เมื่อกี้นึกว่าจะลง แบบนี้เกินปุยมุยแบบนี้มันจะเกินปุยมุยเอ้ยได้อยู่สวย อย่างน้อยเราก็แตกนะเมื่อกี้นะคนดูนะไม่ได้ scatter ไม่เป็นไร เรามาลุ้นรอบหน้ากัน <laughs> เรามาลุ้นรอบหน้ากันดีกว่าเรื่อยๆเรื่อยๆตัววายลงนี้หัวใจชมพูต้องลงแล้วโอ้โหกับว้าว มาเรื่อยๆนะคนดูยังไหลไปต่อเรื่อยๆนะคนดูนะไหลต่อเรื่อยๆเลย อย่างเงียบสิลูกพ่อ Candy Bonanza นะคนดูนะอยู่ที่ค่าย PG เลยนะคนดูนะ ไปกันต่อเลยไปกันต่อเรื่อยๆเลย ไปกันต่อเรื่อยๆเลย ไปกันต่อเรื่อยๆเลยยาวไปยาวไปทุน 6,000 กว่าบาท สวย ตัววายลงคู่อย่างนี้ เรามาเพิ่ม bet bet เยอะ bet เยอะแท้80แล้วกัน อ่ะ เราไป80แล้วนะคนดูนะเอาเรามาเสี่ยงดูกันที่30หมุนแล้วกัน เรามาเสี่ยงกันที่30หมุนแล้วกัน bet 80เลยนะโอ้โหเล่นหนักแล้วเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆแล้ว เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วจะเกลือหรือเปล่านะคนดูนะ เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วจะเกลือหรือเปล่านะเรามาดูกันนะ สวย ได้อยู่ได้เล่นอยู่ อย่างนี้สวยตัววายลงอย่างนี้ต้องเข้าแล้ว มีตัวเชื่อมนะคนดูเฮ้ยสวย สีส้มไม่ลงนะ เรื่อยๆนะคนดูเรื่อยๆเลย เขียวอาราม ชูวับชูวับสวยอย่างนี้ คูณ2ไปดี ได้อยู่ได้เล่นอยู่นะคนดูได้เรื่องเอาเรื่องอยู่นะ อยากได้ scatter scatter อยู่ไหนเอ่ยอยากได้ scatter โอ้โหแบบนี้ แก๋วดิเดี๋ยวนี้ก็แก๋วดิมีตัวเชื่อมนะเฮ้ยเกินไปหรือเปล่าเขียวอาราม หน้าสวยอยู่นะเมื่อกี้นะคนดูหน้าสวยเอ้ย scatter scatter ไอ้เบรกเถอะ ลูกพ่อสักตัว สักตัว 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 สักตัวเถอะ สักตัวเถอะ โอ้โหเย้ยเย้ยเย้ย มึงเด้อมึงเด้อมึงเด้อ ยังไม่ลงนะคนดูนะ scatter ยังไม่ลงนะโอ้โห สวยเขียวเต็มอารามเลยตัววายลงมาอย่างนี้เน้นๆตุ้ม สวย ไม่เข้าอ่ะคนดูหัวร้อนแล้วเนี่ยหัวเริ่มจะอุ่นๆละ เกินไปหรือเปล่าได้อยู่ได้อยู่ตัววายลงคู่อย่างนี้ตุ้มดิโอ้โห เกินไปหรือเปล่า แบบนี้เนี่ยแหม เอ้ย สวยตูมทั้งเขียวทั้งชมพูมาเลย เขียว ลูกพ่อ ได้อยู่คนดูได้อยู่ bet 80นะ เราอยู่ที่ bet 80นะคนดูนะ ได้อยู่นะคนดูได้อยู่สวย สวย เน้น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 ตัววายลงคู่อย่างงี้ไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วเฮ้ยตูมไปดีตูมไปดีโอ้โหได้มาเท่าไหร่1,400เอาเรื่องไปกันต่อลูก มาลูก สีส้มอาลาปั๊บสวยไม่เข้า เกินปุยมุ้ย มันจะเกินปุยมุ้ยเราได้กำไรมันโอ้โหเน้นเน้น ตัววายลงคู่อย่างนี้จะว่ายังไงจังหวะนี้เฮ้ยได้อยู่เอาเรื่องเอา ขอได้อยู่นะคนดูเอาเรื่องทุน 6,000 นะคนดูทุนละ 6,000 นะ bet 80 นะ ทุน 6,000 กว่าบาทเอาเรื่องนะคนดูไปลูก ไปลูกยาวไปลูกเอ้ย bet 80เอาเรื่องนะคนดูนะ เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่แต่ scatter ยังไม่ลงนะไปกันต่อเลยคนดูไปกันต่อเลย ไปกันต่อเรื่อยๆเลยนะ เรามาหมุนอีก50หมุนเลยแล้วกัน50หมุนเลยแล้วกัน ไปยาวไปลูกยาวไป เยอะเยอะเยอะ เฮ้ย อย่างเงียบสิ เมื่อกี้แต่พี่เอ้ย scatter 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 ลูกพ่อ scatter ไอ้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  โอ้โหอะไรวะ มาเถอะ เฮ้อ อย่างงี้ดิ อย่างงี้ดิโอ้โห bet 80 บาทนะคนดูนะมาลุ้น scatter กันดีกว่า เดี๋ยวมาลุ้น scatter กันดีกว่า เน้นๆอย่างนี้ดิอย่างนี้ดิเขียวอารามลงมายังได้อีก สวยคูณ3ไปแล้วคูณ2อยู่คูณ3ไปกันต่อลูกเอ้ย สวยไม่ลง โอ้โหคูณ4ไปแล้วคูณ4แล้วนะ มาดูกันว่าจะแตกเท่าไหร่ bet 80แล้วนะคนดูโอ้โหอย่างเงียบสิลูกเอ้ย อย่างเงียบสิลูกเอ้ยอย่าไปเร็วมาเร็วขนาดนั้น อย่าไปเร็วมาเร็วขนาดนั้น ยังได้อยู่ยังได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ตัววายลงแบบนี้ได้อยู่ คูณ5นะคนดูนะ อย่างน้อยเราก็ได้กำไรมาละ โอ้โห ได้มาเท่าไหร่ ได้มา712 บาทได้อยู่นะ free spin นะ free spin นะเมื่อกี้นะเราไม่ได้ซื้อนะคนดูนะมันซื้อไม่ได้ <laughs> จะลงอีกหรือเปล่า สวย ไม่มีตัวบวกไม่มีตัวบวก หัวใจชมพูหัวใจชมพูต้องเข้าสวย หัวใจสีสีส้ม ลงผิดข้างเองลงผิดข้างลูกเอ้ยไอ้เขียวเขียวต้องลงมาแล้วจังหวะนี้เอ้ยเขียวผิดตัว ไอ้ห่าเอ้ยเขียวผิดตัวนะคนดูนะ ถ้าพูด ไม่สุภาพก็ขออภัยด้วยนะคนดูนะ พูดไม่สุภาพขออภัยด้วยนะ มันตึงไปหน่อยช่วงนี้ เอ้ย ไม่ลงอีกจังหวะนี้โอ้โห scatter อ้าย ตูม ยังไม่ลงนะคนดูยังไม่ลงนะไปกันต่อยาวๆสวย สวยดิ ตัววายลง3ตัวอย่างงี้ไม่ได้ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเอ้ย ตูมไปดิ ตูมไปดิ เน้นๆ3ตัวอย่างงี้ สวยคูณ4ตูมอย่างงี้ให้มันได้อย่างงี้ลูกเอ้ยยังมาต่อเอ้ยเรื่อยๆมาอีกหรือเปล่า big win แตกแล้วคนดูเดี๋ยวไปหรือเปล่าทุนเรามา 6,000 บาทนะคนดูนะ ทุนเรามา 6,000 บาทนะ ได้มา 2,360 บาทก็ เอาหยุดเพียงเท่านี้ดีกว่าโอ้ยยังแตกอีกเขียวอลาม เขียวอลาม scatter สวยแตกอีกเกินอุ้ยเครื่องติดอะคนดูเครื่องมันติดแล้วจังหวะนี้เครื่องติดฟิตสติดเอ้ยเครื่องฟิตสติดเอ้ยติดง่ายนะคนดูนะ <laughs> โอ้และฟรีสแกตได้ scatter มาอีก อุ้ยมันจะเกิดปุยมุยอะ สวยไปกันต่อลูกโอ้ย สวยลูกสวยมาดีลูกทำดีแล้ว bet 80ลูกทำดีแล้ว ลูกทำดีแล้วลูกเอ้ย สวยทุนมา 6,000 บาทนะคุณดูนะทุนมา 6,000 บาทนะใครตามบังมาอย่าบังทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์เลย อย่ามาไวไปไวลูกเอ้ยสวยเอาอยู่เอาอยู่ เขียวอาราม สวยเอาอยู่พ่อเอาอยู่ลูก สวยตัววายลงมาอย่างนี้เอาอยู่พ่อเอาอยู่ลูกเอ้ย ลงมาอีกหรือเปล่า เหลืออีก5 ครั้งพ่อเอาอยู่ลูกเอ้ย ทุน 6,000 นะคนดูนะ อย่าไปไวมาไวลูกเอ้ยอย่าไปไวมาไวลูกเอ้ย คูณกำลังมาเลยลูกเอ้ย โอ้โห ได้มาเท่าไหร่ลูกเอ้ย ได้มา 1,720 บาท ทุนเรา 6,000 บาทนะคุณดูนะเราได้มา 5,000 บาท ก็วันนี้ก็หมดเวลาบังเป็นไปที่เรียบร้อยนะคนดูนะใครอยากตามบังมาได้เลยที่เกม Candy Bonanza นะอย่าบังทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์เลย ก็ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้บังทำคลิปต่อไปด้วยนะคนดูนะก็วันนี้ก็หมดเวลาบังไปที่เรียบร้อยแล้วก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ